คำถามถาม,ถามว่ายังไงนะอีกทีหนึง <c oughs> ลืมควบคุมน้ําตาลนะคะตาเฮาอีก,กับคืนมาดีบอดได้แต่มันอีทรงตัวอยู่แบบนี้ไหม,มคะอ่ะโอเคอยากรู้ดีมากเดี๋ยวหนูจะตอบเพราะคนที่เป็นเบาหวานแล้วควบคุมน้าตาลได้ดีส่วนใหญ่นะที่คุยกับคนไข้หรือว่าคุยกับเจฟซีตา่างๆเบาหวานขึ้นตาเกิดข,ขึ้นแล้วค่ะแต่น้ําตาลก็ดีแต่ทําไมมองเห็นได้เหมือนเดิมอยากรู้พี่ถ้าพี่เป็นแผลเป็นมีนี่บาดเมื่อถ้าแผลเล็กเป็นยังไง แผลเล็ก,ม,กมันก็เล็กแ,แ,แต่ถ้าแผลใหญ่เป็นยังไงมันก็ใหญ่แต่มันจะเป็นแผลเป็นอยูอ่แต่ตำแหน่งในตาเนี่ยองค์ประกอบในการมองเห็นน่ะมันก็คือจอประสาทนี่คือลูกตาเรานี่ขั้วตานี่เส้นเลือดนะคะ,ะเส้นเลือดดาเส้นเลือดแดงแล้วก็มีจุดลับภาพถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันมีแผลเป็นเหมือนที่หนูบอกอมีดบาดมือนี่คือที่แขนสมมติแต่อันนี้มันคือเลือดออกจากเลือดในตาออกแบบนี้มันก็ต้องมีแผลเป็นถูกปะดังนั้นการมองเห็นพี่ หนูก็จะตอบว่าถ้ามันเสียแล้วมันเสียเลยแต่วัตถุประสงค์ในการรักษาของคุณหมอคือหมอจะฉีดยาเข้าตายิงเลเซอร์เพื่อให้อีตรงเลือดออกนั่นน่ะหรือว่าตรงบวมๆนั้นยุบไปหน้าที่ของพี่คือพี่ต้องลดน้ําตาลให้ไม่เกิดส่วนอื่นเพราะเวลามันเสียมันเสียตรงนี้สมมติแต่ส่วนอื่นมันยังดีไงส่วนอื่นมันยังดีทันไหมพอส่วนอื่นมันยังดีปุ๊บเราก็ต้องรักษาส่วนอื่นที่มันดีเนี่ยให้มันคงสภาพ ยับยั้งไม่ให้มันลามเห<ะ>มือนไฟไม่ป่าถ้าพี่ดับทันมันก็ทันแต่ถ้าเกิดไม่ทันมันก็ไปทั้งภูเขาเละจ้ะเคลียร์คัดเข้าใจเพระให้ควบคุมบพให้เลือดออกบรให้ตาบวมอ่าก็คือหมอเนะ่ยเขารักษาตามสเตปนี้<ะ>ที่หมอบอกว่าให้ช่วยหมอโดยการคุมน้าตาลหน่อยนะนเวลาหมอฉีดยาเข้าตาหรือยิงเนเซอร์หมอพูดคํานี้คุมน้ําตาลนะคะคุมน้ําตาลนะคะแต่เราไม่เข้าใจไงเหมือนไฟไม่ป่า ถ้าเกิดเราดับทันมันทันแต่ถ้าเกิดดับไม่ทันมันไปหมดก็คือมองไม่เห็นเลยเคลียย์คัดเข้าใจไหมคะ